ง่ายจ่ายเร็วลูกค้าสบายใจแถมยังมีเครื่องตรวจแบงค์ปลอมใครที่ค้าขายเปิดร้านขายของนี่คือของจำเป็นที่ต้องมีไว้เลยค่ะคิดเลขตัวนี้แสดงผลสองหน้าจอ
ใคร เครื่อง ลูกค้า
จะเห็นตอนที่เรากดเครื่องคิดว่าเราไม่ได้คิดเงินเพิ่มคิดเงินตามจริงตัวนี้ฟังก์ชันครบเลยนะคะ
เลข แล้ว
บวกลบคูณแล้วก็มีปุ่มย้อนกลับนะคะ
แล้วหาร
เวลาคิดเลขผิดก็ไม่ต้องคิดเลขปุ่มนี้จะลบเลขตัวเดียวที่เรากดสะดวกมากๆ
ใหม่เลยค่ะ ผิด
ไม่ต้องคิดเลขใหม่เลยนะคะ
ที่พิเศษ
มีฟังก์ชันตรวจแบงค์เวลารับแบงค์ม่วงแบงค์เทาแนะนำให้ตรวจทุกครั้งเลยนะคะเครื่องคิดเลขที่ครบและจบจริงๆสำหรับพ่อค้าแม่ค้าตอนนี้ในตะกร้ามีโปรราคาดีมาก
ปลอม เป็น ตอน
ใครอยากได้พิกัดจุดตะกร้าเหลืองซ้ายมือรีบกดก่อนหมดโปรนะคะ
เครื่องคิดเลขที่มีสองหน้าจอค่ะ คือเวลาตอนที่เราคิดเงิน จะดูได้พร้อมกันทั้งแม่ค้าแล้วก็ลูกค้าเลยค่ะ มีเครื่องคิดเลขแบบนี้ทำให้ลูกค้ารู้สึกดีด้วย ลูกค้าจะได้เห็นว่าเราคิดเงินตามราคาจริง เครื่องคิดเลขรุ่นนี้คิดเงินได้ สิบสอง หลักนะคะ แล้วก็กดย้อนกลับได้ด้วย เวลาที่กดเลขผิดก็ไม่ต้องกดเริ่มใหม่ทั้งหมด เครื่องคิดเลขรุ่นนี้จะใช้เป็นระบบถ่านนะคะ อันนี้แป้งกดเครื่องใหญ่มา ก็เลยใช้เป็นถ่านขนาด สอง เอ สาม ก้อนค่ะ บอกเลยค่ะว่าควรมีติดเอาไว้ ถ้าสนใจเดี๋ยวแป้งปักพิกัดตะกร้าไว้ให้ค่ะ